โอเคแล้วผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Transformer the Game part ที่สองที่เรียบร้อยแล้วผม จาก part ที่แล้วนี่ที่เราเนี่ยได้ไปขับรถแซงไปแข่ง <laughs> ไม่ใช่ว่าไปแข่งหรอกไปยิงรถพวกนั้นนะเพื่อจะมาร้านแซมแซมก็ได้ซื้อเราเป็นรถเรียบร้อยแล้วนะผมจากที่ห่างหายไปนาน เพราะว่า <laughs> ติดเกมครับ <laughs> กับกำลังหา mod จี ที เอ San ต่างๆด้วยไง แล้วก็ part แรกเนี่ยมีคนถามนะครับผมว่าให้สอนโหลดไหม ก็ถ้าใครอยากโหลด Transformer the Game เนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์วิดีโอไว้ให้ด้านล่างนะผมก็อย่าลืมไปกด Subscribe ให้ช่องเขาด้วยนะผม โอเค ถ้าไม่พูดทำเองเราไปทำภารกิจของเราต่อกันเลยดีกว่า
Continue to protect Sam Witwicky and the
อันนี้ไปที่โรงเรียนของแซม
Head for the high school.
High School นี่ไง
Watch on him.
จัดให้มั่มเรามารับแซมเหรอ ไม่รู้นะผมไม่ได้แตะเกมมานานแล้วเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยว เฮ้ย มาพอดี เตะมั่ง นั่นรถเหรอ เออ ผู้หญิงไม่พากแล้วกันนะไม่อยากพาก เอาชิบหายเฮือเฮือเฮือเป็นลมแป๊บ แซมกับชื่ออะไรนะ เคเคลล่าป่ะ น่าจะเคลล่าแหละ วิ่งไปละ เดี๋ยวผมขอ เดี๋ยวรอระหว่างมันโหลด ตอนนั้นผมไปปรับตั้งค่ายังไงนะ ที่ให้มันเล็งอยู่ตลอดอะเออ เล็งไว้ เล็งไว้
While Sam and Mikaela
เอาของไปฟาดก่อนเลยอันดับแรก อื้ออ่ะเออไม่ได้ อะไรวะ กด C แล้วทำไม กดอ่านไม่ออกอะ่ะ เฮ้ย ยังไงอ่ะ เออ อ๋อ โยนของ โยนของ นี่เอง อ้าว เอ๊ะอื้อหือมึงมานี่ มึงมานี่ มึงมานี่เลย เฮ้ยอือทุบมั่งกูไปละ ง่ายๆขนาดนี้เลยเหรอ อ้าว ไป อ้าว นึกว่าเป็นรถมาให้ ยิงยิงมันเหรอ ยิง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 อะอย่าขวางดิ เอ้ย และเช็ด เอาไม่ใช่ รถ ยิงยิงยิงมันใช่ไหมใช่ป่ะ ไม่รู้มันอยู่ข้างหลังอะ เออ อืม ยิง เอ่อ อะไร เข้าโซนเอ่อจุดเขียวเออจุดเขียวในแมป เออจุดเขียวไปที่จุดเขียวก่อน อ๋อยิงมันแล้วก็ไปที่จุดเขียวใช่ป่ะ ไปไปเร็วเร็วยี่สิบวิยี่สิบวิ ไป เออถลายเข้าอย่างเฟี้ยว แซงเคล่าอยู่นี่รัดบิ๊กโดนัทเอ้ยไม่ใช่นั่นมันสตีเวนยูนิเวิร์สละ วัน ไปแล้วกูไปแล้ว มา ท่านอ เฮ้ย มา รอบที่แล้ว เอากูซะเดี๋ยวขอขอขอเอารั้วมารั้วรั้วรั้วเออไม่ใช่เออใช่ใช่ใช่ได้เหมือนกันแหละ โยนแม่งสองอันเลยแถมให้อันนี้ของอันนี้ของแถมอันนี้ของแถม เออ เหมือนของแถมจะให้ไม่ได้ว่ะ เหมือนเขาไม่เอาเหมือนเขาไม่เอา โอ้ อืมสวน ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว อ๋ออยู่นู่นนอนอยู่นู่นกูก็มองไม่เห็น เอ้ยแถม ไปแล้ว อื้อ มา มาเอาดิเอาดิ จับหยิบหยิบมันเออหยิบได้หยิบได้ เออเหมือน รถรถหยิบไปก่อนมันมันอะ ได้ไหมติดไหมไม่ติด อ่าอ่า อ่าเอามา เออ ได้เฉยเลยป้ายอันเล็กๆฟาดแม่งฟาดแม่มเลย <laughs> ไปยามไปแต่ขอบฟ้า เฮ้อเฮ้อ มานี่มานี่ แฮเบอรี่ I can fly จนได้กู เดินไปสบายอย่างนี้เลยเหรอโอ๊ยตายวะเนี่ย เฮ้ยไม่เอาดิบ๊อบวิ่งไม่ตายง่ายขนาดนั้น ครั้งนี้ผมขอลองไม่ยิงมันดีกว่าแล้วก็เดี๋ยวขอลองไปที่จุดหมายก่อนเพราะว่ารอบที่เพราะว่าผมเห็นจุดเขียวๆตั้งแต่ในแมปแล้ว ถ้าหากเราไปก่อนจะเป็น fail ไหมมีคาร์ดอะทาร์ดทาร์ด fail ไหม ไม่รู้อะแต่ไปก่อนอะ ไปถึงก่อนมันก่อนแล้วกัน ถูกทางปะถูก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  มันโอ้ยโอ้ยโอ้ยกระปิวเลย มัน เฮ้ย วันมัน อืมเออเตะแม่งเลยโอ้โห มึงเตะกูเหรอ โอ้โหอะไรเนี่ย อะไรอ่ะ ไม่รู้ว่าหยิบไปโยนก่อนแล้วกัน หยิบมาก่อนหยิบมาก่อนอะไรก็ได้ควันมันขึ้นคืออะไรวะอ้า อ๋อระเบิด ใช่เหรอระเบิดลูกใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ หรือสารเคมีเปล่าวะ น่าจะเป็นสารเคมีแหละเออ เพราะว่าระเบิดไม่ลูกใหญ่ขนาดนี้ อืมอืม อืม อ้าวกูนึกว่ามัน มานี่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  ขอโยนสักหน่อยขอโยนสักที ขอโยนสักที โยนสักที รถตำรวจไม่เกี่ยวเราเอารถตำรวจคันนู้นคันนี้คันนี้เอารถตำรวจคันนี้เอารถตำรวจโอ้โห นี่หมุนรอเลยนะ กูก็เตรียมไม้รอเหมือนกัน มา ช่วงนี้จะไม่ค่อยทำ คลิปพูดสักเท่าไหร่นะผมเพราะว่า ไม่ค่อยอยากจะพูดเลยเพราะมัน ไม่อยากจะพูด สักเท่าไหร่ ตายยัง เออ โอ้โหระเบิดทีหนึ่งก่อนตาย ตัวมันระเบิดเหรออ๋อถังไอ้นั่นระเบิด อ่าเอาเสียงทักของพีทหาย เสียงเราเปิดหรือเปล่าเสียงเปิดอยู่ มันจะเป็นบั๊กนะผม นี่เจอแซมแล้วแซมรู้แล้ว คุณเป็นใครเอ่อฉันน่าจะเป็นเออะไรไม่รู้ คุณเอ่อ ขอบคุณเอ่อ ออปติมัสมา ดีมากอะไรสักอย่างเนี่ยแหละปองไม่ออก ออสปาร์ค มาโนคอส แท็กทีมมาโนคอสคือโอ้โหระเบิดนี่
Here are the landing coordinates.
ไม่รู้ไปไหนต่อแต่ขับรถไว้ก่อน เดี๋ยวคลิปนี้หลังก็เพื่อให้อภัยหลังจากที่หายไปนานนะผมก็เดี๋ยวจะเล่นสามทาร์กเลยแล้วกันนะวันนี้ เดี๋ยวเราจะเล่นสามทาร์กเลยวันนี้เพราะว่า หายไปนานเนี่ยเดี๋ยวเล่นสามภารกิจเลยแถมให้ภารกิจหนึ่ง part ที่แล้วเล่นทีละสองภารกิจครั้งคลิปนี้เล่นสามไปเลยเพราะว่า แถมให้หลังจากที่หายไปนานนะครับ อ่ะ <laughs> ชนทีเดียวกลับด้านเลย โทษทีหลบหน่อย วาย คืออะไรสีเหลืองๆอ่ะ ทักซ้ำเหรอไม่รู้อะแต่ไปสีเขียวก่อน เอียบ อืม
The cons have assumed control of several devices to interfere with the signal.
อะไรอ่ะ
Your optical sensors will display these objects in red.
คืออะไรอ่ะ
Must be destroyed.
ให้ทำอะไรหรอผมไม่รู้เรื่อง อะไรอ่ะ ในแมป Decepticon เหรอ น่าเห็นเป็นลูกศร Decepticon เหรอ ไหนขึ้นที่สูงก่อนดูก่อน เอ๊ะ เอ๊ะเดี๋ยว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 อะไรเนี่ยแดงๆคืออะไร คืออะไรอ่ะ คืออะไร คืออะไรอุ๊ย ทำลายได้ด้วย อันนี้คืออะไรให้ทำอะไรอ่ะ มีกัน กระพริบด้วยอ่ะ ทำลายเสาเหรอ เออใช่ใช่ทำลายเสาในแมปหาย ไฟฟ้าในแผนที่อันนี้มีปล่องไฟฟ้าป่ะ พวกกล่องไฟฟงไฟฟ้ามีไหมข้างบนโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย อึ๊บ เฮ้ยตรงนั้นมีเลือดไปเก็บก่อน ฮึด อืมไปขอเลือดหน่อย ขอเลือดหน่อย เฮ้ยเลยโซนเออกลับมา อันนั้นเหรอ อันเนี้ยนะ แต่มันไม่เป็นสีแดงหรอ อันเนี้ยเหรอ โยนทิ้งเลย ใช่ไหม มันไม่ใช่อ่ะเอาหายไปแล้วเออใช่ใช่ใช่แปลว่านี้ใช่ หายไปแล้วอันนึงในแมปอะ มันอยู่ไหนวะอีกอัน หรืออยู่ อ๋ออันนี้ โอ้โห อันนี้มาโถแดงๆกระพริบก็อันนี้ละสิ โอ้ยแหลกแหลกแหลกมาก อ้าวยังไม่พังเหรอ อ๋อให้ทำลาย ตุ่มตุ่ม ตุ่มเออ อ้าว อ๋ออ๋อไปโซนต่อไปเอาแบตจะหมดอีก ไปโซนต่อไปได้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  อ๋อโซนนู่นโซนนู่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 น นู่นโซนที่ไหนวะ ไม่รู้แต่ไปก่อนติดต้นไม้ ถึงแล้ว โอ้โหเสาเต็มเลย โอเค มาทำลายเสาก่อนแล้วกันเนาะ ฮึบอืม อืม อืมอ๋อ อืม อืมเรียบร้อยอีกหนึ่ง แล้วกล่องไฟฟ้าเขาจะทำลายทีหลัง อ่า เอามาห่างหน่อยเสามันระเบิด อืม อืม โอ๊ยระเบิดสองอันเลย แล้วก็ อืมอืม อืมโอ๊ย ลืม อีกสามเสา เออสี่นี่หว่า อืม หล่นเลย เดี๋ยวปีนขึ้นไป เอาเลือด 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 ได้กากบาทอะคืออะไร เฮ้ย เฮ้ย อันนี้มาอะไรผ่านหน้าแวบๆ อะไรอะ อ๋อ เห็นแล้ว กูเห็นแล้ว <laughs> กูตกใจหมดเลย ไอ้นี่นี่ ไอ้นี่ มาได้ไง มาจากไหนเนี่ย มาจาก ไหน เออเลยอีก แหลกมากช่วงนี้ แหลกมาก มีตัวตัวใหญ่ซะด้วย อือ ตัวใหญ่ต้องโยนของ ป่ะ ไม่รู้อะ โยนโยนไปก่อน เออเอา เออ ตัวนี้ไม่เปิดเกาะไม่ได้เป็น อีกตัวนึงอ่ะ อีกตัวมาอีก ยังจะไม่ ไม่อีกเหรอ ไม่อีก อืม เรียบร้อยหมดละ เท่าที่เห็นก็สองตัวแค่นั้นแหละ ทำลายเสาต่อ ทำลายเสาต่อ โอเค วาย อาย มันชอบกิ้งไปมาว่ะ อืม อืมกระเบิดเกาะโอ๊ย เดี๋ยว อ้า โอ๊ย กระเด็นออกนอกโซนเลย อะไรอะ ระเบิดจนกระเด็นเลยยันแม่ โอ้ย ระเบิดจนกระเด็นเลย อ้าว โธ่ อืม เอานึกว่าระเบิดแล้ว เออ เออ เหลือข้างล่าง นี่ไง อืม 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 ไปต่อไป เอ้า กดผิด โอ้โห โอ้โห อ๋อหอ อ๋อหอเต็มไปหมดเลย เต็มไปหมดเลย อ้า หลบ เร็ว โอ้โห มาจากไหนเนี่ย ฆ่าไปแล้วไม่ใช่หรอ เกมก็แหลกแหลก อืม ขอโทษที ที่ไหนวะเปิดดู map ไม่ได้ด้วย อ๋อในโซนนู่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 นพังรั้วแม่งเข้าไปเลยพังรั้วเข้าไปเลยพังรั้วมันเลยไม่สนละ เฮ้ยเดี๋ยว โอ้โห ระเบิดกันมันเลย โอ้ระเบิดกันมันเลย อืมวงกว้าง วงกว้างเออเฮือ เออเฮือระเบิดกันมันเลย โอ้ยโอ้มาอีกแล้วรถกระบะรถกระบะมาเดี๋ยวระเบิดระเบิดแม่งทิ้งเลยเออกระเด็น กระเด็น อยู่ตรงนู้นตรงนู้น ปุ้มยิงไป ยิงไปเอออ้า อือฮือ ระเบิดกันมันเลยอะ เออติดอือ อือหือ โอ้โห โอ้โหกูจะได้กูจะได้ยืนไหม กูจะได้ยืนไปเนี่ย อ้าว โอ้ระเบิดระเบิด ระเบิดระเบ้อเลย รัวๆเลยอ่ะ ไม่ให้กูยืน โอ้ยตายตายตาย เออเรียบร้อย อืม แซงไปครับ เฮ้ยดิเซติคอนมาเหรอ เหี้ยมาเพิ่มอีกแล้วเมกาทอนมาด้วยปะเนี่ยเฮ้ย ไม่ใช่ว่ะ ไม่ใช่ว่ะ ไอรอนไฮกับแรชเชตด้วยว่ะ ออปติมัสนี่เยสเอาว่ะออปติมัสมา มัน <laughs> เยสเค เกมปีเก้าสิบก็ภาพสวยเหมือนกันนะเนี่ยเอ้ยไม่ใช่ปีเก้าสิบที่ ปี สองพันสิบสองป่ะไม่รู้ว่าจำไม่ได้ลืมละ นานมาละนี่มาเย็ดเคนี่ อ้าวแล้วแจ๊สกับไซส์ไว้อ่ะ เอ้ยเย็ดเคนี่ไงแจ๊ส เฮลช่วยอะไรวะ ไซส์ไว้อ่ะไม่มีไซส์ไว้เหรอ อ้าวตอนนี้เราได้เป็นแจ๊สครับ นี่แจ๊สเหรอเนี่ยดูไม่เป็นแจ๊ส แต่ไซส์ไว้หายไปไหนอะผมหาปกติมันมีไซส์ไว้ด้วยนี่หรือภาคนี้ไม่มีวะ ภาคนี้น่าจะไม่มีแหละถ้าไซส์ไว้มาเราก็น่าจะเห็นเขาแล้วเนาะ อืม ไม่รู้อะ แต่ถ้าตามในหนัง Transformer ภาคแรกเนี่ย บูบีต้องเปลี่ยนโหมดยานพาหนะใช่ป่ะหลังจากเจอทีมแล้วอะแต่เขาเปลี่ยนที่ไหนอะ เขาปกติเขาต้องขับรถไปเปลี่ยนวนรอบสะพานนี่แบบขับบนสะพานไปเปลี่ยนน่ะ ไอรอนไฮหน้าโคตรเท่เลย
Believe they have been etched with a code, a key to the location of the Allspark.
คี
Allspark?
ออสปา
Allspark is
อ๋อเอาสปาร์คต่อมาในโลกไง
source from which all Transformers originate.
Why would that be on my grandfather's glasses?
Because many years ago, he discovered our nemesis Megatron trapped
เมกาทรอนจะอะไรสักอย่าง
Megatron burned the information into these lenses, assuming that the Decepticons would be able to find them.
เมกาทรอนจะทำลายโลก
So, Frozen Nemesis,
เนเมซิ
Glasses,
สคลาสสิก
Robot Life Force, I, I
โรบอท โรบอทกากๆอะไรของมันก็ไม่รู้อะ
What I'm still struggling with is why Super Scout over here disguised himself as such a beater.
อะไร เฮ้ย นี่ไง เยสเครถคันใหม่ว่ะ มัน
Now that's a car.
นั่นแหละรถ
Is inbound. Transform and roll out.
แปลงร่างและออกโรง แจ๊ส เราได้เล่นเป็นแจ๊สว่ะ
Draw their attention away from Sam and Mikaela.
เฮ้ย ชิป วัน เฮ้ย รอบสามแล้วเล่นเป็นแจ๊สเฉยเลย เป็นรถให้เปล่าวะ เออ เป็นให้ เป็นให้ เย็ดเค เอาอ่ะหือ เอาอ่ะหือ เอาหือ
Get to the beacon and create.
อ้า อึ วัน อ่ะ เออ ชน มืด มองไม่เห็น โอเคแล้วผมก็สำหรับ part นี้ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมเดี๋ยวจะ save ไว้ตรงนี้แหละ ก็เดี๋ยว part ต่อไปก็จะเล่นเป็นแจ๊สเนื้อเรื่องจะเป็นไงต่อ ก็ไปติดตามชมกัน part หน้าผมสำหรับ part สำหรับคลิปนี้ Goodbye.
What goes around comes around, round, round, goes around, comes around, round, round. You know what they say about dirty lies. Yeah, that karma, don't forget that you die.